ก็สวัสดีทุกคนครับการยูโร
ติดเจออะไรนะอ๋อเซอร์เบียนี่เอง นี่บรรยากาศการซ้อมครับ แฮร์รี่เคนเดินลงสู่สนามแล้วเรียบร้อย มืดนิดนึงนะบรรยากาศการเดินน่ากลัวนะสนามเนี่ย ดีกันไรข้างหลังเห็นไหม
มีประตูมือหนึ่งพิกฟอร์ดแรมเดลไม่ติดสำรองนะแรมเดลที่ว่าเป็นมือสองอาร์เซนอลเพราะรายามาดีกว่า
โอเคมาดู สถิติของที่กันไลฟ์กันต่อจูดเบลลิงแฮมนักเตะฟอร์มดีเนาะยังไม่ได้ไป2ถ้วยเคนยังไม่ได้ถ้วยจากบาเยิร์นนะแต่ก็เทียร์สั้นตกรอบ
นี่ฟเล่นอีกคนหนึ่ง
ก็เป็นนักเตะ สถิติที่ดีกับแมนซิตี้ก็ปาดหน้าซ่อนได้ในสถิติในการเจอกันระหว่าง5แพ้6นัดล่าสุดอังกฤษชนะ 2-1
ดูวิธีเปิดกันนะครับ ในห้องนี่โคตรมืดเลยในห้องเนี่ยเต็มตัวลงสนามเนี่ยอย่างมืดเลยครับ
บรรยากาศแฟนบอลคึกคักดีนะ
โอเคเริ่มสว่างขึ้นมาหน่อยครับ
แฮร์รี่เคนกองหน้าความหวังของทีมนัดนี้นะครับ
นายคุยอะไรกับโฟเดนอะไรอยากไปแมนซี่อ่ะจะตีเลย
นักเตะเซอร์เบียชื่อน่าคุ้นนะแต่ชื่อไม่คุ้นว่ะจำไม่ได้
โฟเดนนี่เป็นซุปตาร์ของทีมนะฟอร์มดีดีกับแมนซี่ปาดหน้าอาร์เซนอลไปได้ กรรมการยังหน้าดำเลยดูดิโอ้โห ติดไฟบ้างนะสนามนี้โคตรมืดดูดิ โอ้โหกรรมการเริ่มลงสนามแล้ว
ปกติ เด็กจะกล้าเด็กนี่เด็กไม่กล้าเจ็บกรรมการเลยส่งให้นักเตะทดลงสนามชื่อสนามอะไรอ่ะอ่านไม่ออกน่าจะเจ๊งมั้งถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ
ลองทีมชาติแล้วนะ นี่เนี่ยชาก้าอยู่นี่
จอห์นสโตนปะหน้าคุ้นแต่ชื่อไม่คุ้นอีกแล้ว
นี่จูดใช่ไหมหน้าตาคุณไม่คุ้นเลยจูดหรือเทน แต่เนี่ยน่าจะเป็นโฟเดนแล้วก็ต่อด้วยเคคันไลท์
ทำไมต้องยืนข้างโฟเดนด้วยจะเขาไม่ดีนี่คือลิเคนต่อความหวังของทีม
นี่เสาเกตว่าไงอ่ะ
ว่าไงเพราะว่าเว้นไว้ไงเว้นไว้ยังมีปัญหาไม่เตรียมติดทีมชาติเพราะว่ามีปัญหากับผู้ช่วยโค้ช
ทีมชาติชาวเซอร์เบียร้องเพลงชาติบ้าง
โหนับชื่อหน้าคุ้นแต่ชื่อไม่คุ้น เนี่ยหน้าตาคุ้นทั้งนั้นเลยเหมือนเคยอยู่พรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลยอะ จำนึกไม่ออกเลยคนนี้มีตวิดปะน่าจะใช่นะกัปตันทีมตอนนี้คือโค้ช แฟนบอลเซอร์เบียน่ารักมั้ยเด็กน่ารักมากเลย ลองเสร็จจะตบมือตามเรื่องปกติ
เริ่มจับไม้จับมือแล้วนะ นี่ชาก้า
ได้กัปตันจับกับกรรมการจากอิตาลีนะ
โอเคโค้ชเซอร์เบียก็ตามนี้เนาะชื่อ แล้วชื่อนักเตะนี่มิโตวิชชื่อคุณเลย
ทำพิธีตามธรรมเนียมเก่าแก่เนาะอิตาลีก็ทำแบบนี้ผมต้องคุยกับอิตาลีโอเคกัปตันทั้งสองก็เลิกแลกของแล้ว
โค้ชมาจากอิตาลีนะเป็นทีมงานอิตาลีทั้ง VAR แล้วก็ทีมงานทั้ง4คนเลย
โอเค อังกฤษมาในแผน 4-2-3-1 มือหนึ่งพิทพอร์ตนะ จอร์แดนพิตหลังแบ็กซ้ายเป็นทิปเฟีย แล้วก็ยูเมใช่ไหมสโตน เป็นวอลเกอร์ แล้วก็เทนขยับไปเล่นคู่อะไรเป็นดิฟิตัวรับแนวรุก3คนมีปีกซ้ายโฟเดนกองกลางทูบริงแฮม แล้วก็ซาก้า แล้วก็กองหน้าเป้าแฮร์รี่เคนต้องขอไปที่ชาติเซอร์เบียด้วยนะครับ เพราะว่าผมรู้จักเขาไม่ตัวจริงๆ แล้วนักเตะเริ่มเตะแล้ว เป็นเซอร์เบียชุดแดงอังกฤษชุดขาว อังกฤษได้เคลียร์ก่อน ก็เริ่มจากซ้ายไปขวา เริ่มเกมเซอร์เบีย เป็นรองแชมป์นะปีที่แล้วแพ้อิตาลี เริ่มมาอังกฤษก็บุกใส่แล้วนะ นาทีแรก2นาทีแรกก็บุกโอกาสซัดน่าจะซัดไทยคนแรก ลูกนี้ได้ยิงออก นาทีผ่านไปก็ยังบุกเรื่อยๆ อังกฤษกดยับ คนทั้งโลกก็ยังสนใจว่าจะธงอังกฤษได้แชมป์หรือไม่อังกฤษก็บุกต่อเรื่อยๆ10นาทีผ่านไปอังกฤษก็ยังกดเซอร์เบียยับ บดมาเรื่อยๆจนได้บุกถึงฝั่งชาก้าวนเวียนอยู่นานจนกระทั่ง มาแล้วโอกาสอย่างไวจุดยิงแล้วอย่างไวเลยครับ นาทีที่10กว่าเอง ตีไทยกันยกใหญ่ เคนบอก ไม่แบ่งกูยิงมากเลยนะจูด อย่างคมเลยครับนัดนี้โอ้โห เซอร์เบียไปเริ่มเคลียร์ใหม่เลย แล้วขึ้นทำ1-0นี่14 15ไปเรื่อยๆ จับค่าทุกวินาทีเลย16บอลกลับมาอยู่ตรงกลางและเดคไลท์ต้องเป็นดาวเด่นของเกมนี้ไลท์ไม่ใช่ของจูด การวิ่งมาเป่าเลยครับ ไงช็อตได้ฟาว แต่ก็ไม่ได้อะไรเนาะ แล้วเซอร์เบียได้บุกบ้างแล้ว ฟาวชัดเจนช็อตนี้ อังกฤษ0เซอร์เบียขึ้นมาผลัดจน0ไปแล้ว20นาทีผ่านไป10ใครครับเนี่ยมันแคบมาขนาดนี้ เซอร์เบียได้สวนบ้าง แต่ก็เจาะไม่เข้านะครับกลับมาอยู่ด้านกลางกันอีกแล้ว แล้วเซอร์เบียได้โอกาสเลี้ยงจี้ใส่แล้ว ปาดเสียงเล็กน้อย โอ้น่าโอกาสยิงแล้วเนี่ย แต่น่าจะหลุดออกไปสวนน่าจะได้หรือเปล่าช็อตนี้ ช็อตนี้ยิงผ่านเสาครับ บอลกลับมาอยู่กลางสนามอีกแล้ว สู้เต็มที่ไว้ บอลสู้กันตรงกลางส่วนใหญ่โอ้เซอร์เบียกับอังกฤษสู้กันสนุกได้บุกอีกแล้ว บุกจนได้ฟรีคิกโอกาสมาแล้ว หลายคนนะคนยิงฟรีคิกได้ทิปเปียเทนโอ้จูดเยอะแยะ กรรมการเช็คความเรียบร้อยก่อนเตะมีปัญหานิดนึงแต่มีปัญหาคนยิงมีปัญหากับกำแพงกรรมการเคยปวดหัวนิดหน่อยไม่ได้นะ <laughs> เล็งตั้งนานฟาวอีกแล้วฟาวอีกแล้ว กล้าโดนอีกแล้วพรีเมียร์ลีกก็โดนทีมชาติก็โดนการบอกล้มเองลุกขึ้นมาจากก้า ได้สรุป30นาทีผ่านสักที เซอร์เบียได้บุกบ้างแล้ว ได้นวดถึง5นาทีเลยเนี่ยครองบอลบุกใส่แต่บุกไม่เข้า เข้านาทีโดดเท่านั้นแหละอังกฤษสวนเลยมาแล้วบูโจซาก้าขออนุญาตตัดภาพนิดนึงนะครับ ประการจะฟักใบอะไรขึ้นมานะครับลองดู ตัดเกมนี่โดนไปหนึ่งเหลืองกลับเข้าสู่เกมนาทีที่39แล้ว น่าจะมาเจ็บขึ้นมาเซเวียเบอร์ 11เบอร์การวิ่งเข้าไปดูครับบอลน่าจะโดนหน้า นี่เป็นช็อตดีใจย้อนหลังนะครับ เข้านาทีที่41แล้วก็เช็คกันคุยกันหน่อย ว่าต้องจับยังไงโค้ชทั้งสองฝั่งและแฟนบอลก็มี ส่งเสียงเชียร์เรื่อยๆโอ้โหต้องเปลี่ยนเลยเนี่ย เซ็งเลยนะดูหน้าสิทำหน้าเซ็งเลยอ่ะ43นาที ยังสู้แล้วโดแล้วภาพก็ตัดเพราะฝนตก สัญญาณกลับมาแล้วครับนาทีที่43เข้าสู่นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บนะครับเข้าสู่นาทีสุดท้ายจะสักกี่นาทีมาดูกันนะครับเวียได้ลุ้นนะครับช็อตนี้ โค้ชที่สั่งว่าไงโค้ชฝั่งยังลุ้นอยู่ กว่าจะขึ้นครับ2นาทีทดไปแล้ว1นาทีกว่า มีการสวนท้ายเกมเกิดขึ้นเซอร์เบียสวนขึ้นมาแล้วจบเกมไม่ได้เลย จบที่ 1-0 ครับ 1-0 โดยจูดด้วยแฮมนาทีที่ 13 เริ่มครึ่งหลังกันครับนี่บรรยากาศในอุโมงค์เตรียมตัวออกนอก นี่มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นแน่นอนก็ตั้งแต่เซอร์เบีย เปลี่ยนการเปลี่ยนตัวเบอร์ 6 ออกเบอร์ 17 ลง ชื่อไม่คุ้นเลยครับเริ่มเกมครึ่งหลังครับ อังกฤษยังครองเกมบุกได้ อังกฤษโดนสวนแล้วช็อตนี้ เคลียร์ได้ช็อตนี้เคลียร์ไป52แล้วยัง ช็อตนี้เคนน่าจะได้ยิงแล้วคงเก็บไม่ทันนะ ผ่านมา10นาทีแล้วยัง 1-0 อังกฤษยังกดเซอร์เบียไปเรื่อยๆครับ ยิงไม่ได้ขึ้นมากดดันเพิ่มมาเนี่ย ตีขึ้นมาบอกแล้วครับฟอร์ต่อเร็วเซฟ ปะทะกันเลยเห็นไหมมีคนเจ็บอยู่ภาพมองดูภาพย้อนหลังครับเนี่ย ไงชนกัน ตอนดูภาพแต่ละมุม จะเข้านาทีที่60แล้ว มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นเกมิตวิดออกครับเบอร์8ลูคิสนี่เอง เอาครับนาที63จบช็อตนั้น เซอร์เบียบุกอีกแล้ว อุ้ยไล่ได้จับกล้องได้ไล่ได้ด้วย ที66ก็ยังบุกต่อไป เรื่อยๆชิวๆ68แล้ว ทิ้นออกครับเปลี่ยนคอร์เนอร์เลเกอร์ลงครับ ที่71ครับ มีการฟาวเกิดขึ้นโตติฟาวใส่ซาก้านี่ซาก้านะ ส่วนน่า ชาก้าเตรียมตัวพักไปแล้ว โบเว่นลงมาแทนชาก้าอังกฤษได้ฟรีคิกครับ แต่ว่าก็ ผ่านประตูไปชมภาพย้อนหลังอีกสักรอบครับ เข้าสู่นาที 78 ครับ แฟนบอลยังลุ้นอยู่ครับเกิดอะไรขึ้นการสวนมานี่เองนี่ครับ ทีที่82ครับ โอ้โหใกล้จบเกมแล้ว5 นาทีสุดท้าย ก็ไปว่าอะไรครับ เริ่มไปเหลืองรับเพิ่นสองหน้าคุณนะครับ เวลาพักจูดครับฮีโร่ของเกมยิงเข้าหนึ่งลูกครับไมนูลงมาแทนจูดบริแฮมครับ อีก4 นาทีโอเคจูใส่เบอร์10เนาะจำไว้เบอร์10อังกฤษอีก3 นาทีแล้วอังกฤษจะต้านอยู่หรือไม่มาลุ้นกันครับทดเวลาเจ็บกี่นาทีทดเจ็บ4 นาทีนะครับ มาลุ้นกันครับ อีกฝั่งยังสู้อยู่นะครับ นี่ได้มงด้วย ส่วนเคนรู้สึกว่าได้โอกาสครั้งเดียวเองนะเกมเคแคปไม่ทันด้วย พดไป4 นาทีครบเกมครับจบเกมผิดหวังกันไป นี่ครับจูดฮีโร่ โหประตูว่าเซฟไม่ไหวจริงๆลูกนั้นบุตรสิทธิ์ดิแคนไลท์ ฝากจูดในทำ